L3218 นะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว Facebook และ YouTube นะครับผม วันนี้ทางร้านแม่สำเนียงการเกษตรมีสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นคูโบต้า L3218 นะครับผม จดทะเบียนปี 62 หรือ 63 ประมาณนี้ครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผันพวนนะครับผม ระบบไฮดรอลิกปกติ หางขึ้นลงใบมีดขึ้นลง ปกติ นะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ throttle นะครับผม four wheel ใช้งานปกตินะครับ ท่อลั่นๆนะครับ ท่อลั่นแรงๆเลยครับผม3218นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวน ราคาเปิดอยู่ที่ 305,000 บาทนะครับ 305,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0846001543 ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆ เดิมๆสีเดิมนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 305,000 บาทนะครับ L3218 นะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0846001543 ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง มาทดลองขับได้ครับ 0846001543 ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู สนใจมาทดลองขับลอง ดันลองไถดูได้นะครับ L3218 รถสภาพเดิมๆนะครับ รถสภาพเดิมๆสีเดิม ท่อลั่นๆนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 305,000 บาท มาทดลองขับ มาทดลองดันดูนะครับ 0846001543 ร้านแม่สำเนียงการเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม